คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่เราจะคุยกันถึงการผ่าตัดสมองด้วยวิธีการแผลเล็กเจ็บน้อยนะคะแน่นอนค่ะเราจะหาใครอื่นมาคุยไม่ได้เลยเพราะนี่คือความเชี่ยวชาญความชำนาญพิเศษนะคะหนุ่ยได้เรียนเชิญนายแพทย์เมธีวงศ์ศิริสุวรรณค่ะคุณหมอเป็นศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมองและระบบประสาทมาคุยกันนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จริงๆคุณหมอมีบทบาททางการแพทย์ที่มีประโยชน์ต่อสังคมมานาน
ครับ
เป็นหนึ่งในผู้ร่างกฎหมายที่ดูแลเกี่ยวกับผู้ป่วยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ
ค่ะ นะคะถึงแม้ว่าวันนี้กระแสเรื่องราวจะเป็นยังไงเราติดตามกันอยู่และเราก็มีความเชื่อมั่นในความปรารถนาดีของคุณหมออย่างแท้จริงต่อคนไข้แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญมีความชำนาญการดูแลรักษาซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่
ครับ
เขาบอกเป็นแผลเล็กเจ็บน้อย
ครับ
ซึ่งเราใช้ได้กับหลายอวัยวะหลักการที่ใช้กับอวัยวะอื่นกับหลักการที่ใช้กับสมองในการผ่าตัดแบบผ่านกล้องเนี่ยนะคะเป็นหลักการเดียวกัน
ครับ หลักการก็คือทำให้เกิดความเสียหายกับสมองน้อยที่สุด ขณะเดียวกันรักษาโรคได้ผลดีเหมือนวิธีเดิม อย่างน้อยต้องเท่ากันหรือมากกว่า
อืม
หลักการคือเท่านี้ครับ
คุณหมอคะอย่างโรคไหนที่จะรักษาได้อย่างพอพูดถึงสมองเราก็จะต้องนึกถึงกะโหลกศีรษะด้วยไหมคะ
ครับ
ว่ามันจะต้องมีส่วนที่ผ่านเข้าไป
การผ่าตัดสมองส่วนใหญ่เลยยังต้องผ่านตัดผ่านกะโหลกศีรษะ เพียงแต่ว่าการผ่าตัดแผลเล็กหรือการใช้กล้องช่วยในการผ่าตัดซึ่งกล้องก็มีอยู่หลายแบบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หลักการยังไงเนี่ยเราก็ต้องผ่านกะโหลกศีรษะ ยกเว้นบางอย่างเราไม่ต้องผ่านกะโหลกศีรษะ อย่างเช่นการผ่าตัดบริเวณต่อมใต้สมอง
ค่ะ
เราจะใช้กล้องสอดเข้าไปที่รูจมูก งั้นหลังผ่าตัดคนไข้จะไม่เห็นแผลใดๆทั้งสิ้น หรือการผ่าตัดถ้าต้องผ่านกะโหลกศีรษะ หลายๆรายเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเราไม่ต้องไปโกนหัวคนไข้อีกแล้ว แค่กันผมบางส่วนนิดหน่อยซึ่งไม่เห็นหลังผ่าตัดจะไม่เห็นแผล นะฮะ แล้วก็อาจจะเจาะรูบางทีก็รูเท่าเหรียญบาท เหรียญเหรียญสิบบาท
อืม
นะฮะ
แล้วทีนี้โรคไหนบ้างล่ะคะคุณหมอคะที่จะสามารถรักษาได้แล้วมีประสิทธิภาพดี
ได้เกือบทุกโรคในปัจจุบันนะฮะ เป็นเนื้องอกของสมอง หรือโรคที่เรารู้จักกันบ่อยๆ ก็คืออัมพาตครึ่งซีก ก็คือเส้นเลือดฝอยแตก
ค่ะ
ในปัจจุบันเนี่ย ถ้าการผ่าตัดภายใต้การใช้กล้องเนี่ย หลายๆรายเนี่ยแขนขาซึ่งอัมพาตก่อนผ่าตัดดีขึ้นหลังผ่าตัด อย่างน้อยก็พอเดินได้ช่วยตัวเองได้ ไม่ต้องนั่งรถเข็น
คุณภาพชีวิตก็ดี
คุณภาพดีขึ้น ตัวอย่างของโรคอื่นนอกจากสโตรกหรือเนื้องอกในสมอง
ค่ะ
ก็อย่างเช่นอุบัติเหตุ แล้วก็ผ่าตัดเอาเลือดข้างออกโดยการผ่านกล้องได้
คุณหมอคะทีนี้ข้อจำกัดมีไหมคะ
ผมว่าข้อสำคัญเลยคือประสบการณ์
อืม
คือแพทย์ต้องมีประสบการณ์ เพราะการผ่าตัดจะยากกว่าปกติ มันให้ผลดีกว่าจริง ถ้าสำเร็จ ปัญหาคือคนที่ตัดสินใจคงไม่ใช่คนไข้ นะ แพทย์จะเป็นคนให้คำปรึกษาเองเมื่อมาถึง
อืม คุณหมอคะหลังจากที่มีการผ่าตัดผ่านกล้อง จะแตกต่างอย่างแน่นอนกับการผ่าตัดแบบสมัยก่อนที่แผลแผลใหญ่ๆค่ะ
การดูแลคนไข้ทั่วๆไปเนี่ยของการผ่าตัดระบบประสาทจะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าจริงๆการดูแลจะง่ายกว่าถ้าจะต่างกันก็คือมันน้อยลง
ค่ะ <laughs> สบายขึ้นง่ายขึ้นอืม
ดูแลน้อยลงสบายขึ้นคนไข้ก็กลับไปทำงานได้เร็วขึ้นอันนี้ก็เจอบ่อยก็คือญาติมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลหรือกลับไปแล้วเนี่ยกลับไปทำงานญาติก็สงสัยว่าไปตกลงไปผ่าตัดสมองจริงหรือเปล่า
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าบางทีไม่เห็นแผลคนไข้
ค่ะ
แล้วก็เพิ่งผ่าเสร็จไม่ถึงอาทิตย์ทำไมกลับมา
เออ
ทำงาน
นี่เรามาดูกันนิดนึง เพราะว่าการรักษาเนี่ยคงจะเป็นปลายเหตุแล้วล่ะ มีวิธีในการป้องกันดูแลไหมคะ ไม่ให้เป็นโรคทางสมอง
จริงๆเกณฑ์ที่จะป่วยในเรื่องสมองเนี่ยถ้าพูดให้ง่ายๆก็ผมแยกเป็นกลุ่มที่เป็นสโตรกคือเส้นเลือดสมองกับไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มที่ไม่ใช่เส้นเลือดสมองเป็นเนื้องอกเป็นอุบัติเหตุพวกนี้เนี่ยเกิดมาแล้วก็มีเกณฑ์ทุกคนอันนี้ก็คงข้ามไป
ค่ะ อ๋อ
คือเราป้องกันไม่ได้เราไม่ทราบสาเหตุ
อืม
กลุ่มที่เป็นสโตรกเนี่ยในอดีตสโตรกเนี่ยจะเจอสักห้าหกสิบเจ็ดสิบแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยบางทีสามสิบกว่าก็เป็นแล้วซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะอายุสามสิบกว่ามาพลาดแล้ว
อืม ค่ะ
งั้นเนี่ยในกลุ่มเดี๋ยวนี้อายุจะน้อยลงคงเป็นเรื่องจากอาหารการกินความเครียดการทำงาน
เวลาที่เราจะสังเกตอาการว่านี่แหละเป็นการบ่งบอกว่ามีอาการทางสมอง อาการไหนบ้างที่เราจะต้องรีบไปพบคุณหมอ
อาการโดยส่วนใหญ่ก็เป็นอาการแสดงออกที่เกี่ยวกับระบบประสาทตัวอย่างเช่นปวดหัว
อืม
แขนขาชา ส่วนใหญ่ถ้าเป็นสมองมักจะเป็นการครึ่งซีก ถ้ามีอาการครึ่งซีก ครึ่งซีกของแขนซ้ายขาซ้ายหรือครึ่งซีกของแขนขวาขาขวา
ค่ะ
หรือใบหน้าครึ่งซีก
ค่ะ
ทั้งชาทั้งไม่มีแรงทั้งกระตุก อาการพวกนี้เป็นอาการที่ต้องนึกถึงสมองอันดับแรกเลยนะเพียงแต่ว่าในบางรายถ้าปวดหัวรุนแรง นะไม่เคยเป็นมาก่อนปวดแบบทนไม่ไหวอันนี้ก็ต้องนึกถึงเรื่องความผิดปกติของสมอง
อืม
นะครับ
คุณผู้ชมคะ เรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพอะนะคะ เราคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่อง เพราะว่านวัตกรรมทางการแพทย์รวมถึงสิ่งต่างๆที่จะดูแลให้เราชนะโรค แล้วก็ให้เราปลอดจากโรคเนี่ยจะมีเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะ วันนี้เราจะได้วิธีในการที่จะดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากอันตรายของโรคทางสมองและระบบประสาท เมื่อเราเป็นขึ้นมาเราไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยวิธีการรักษาด้วยการผ่าตัดผ่านกล้องซึ่งเป็นแผลที่เล็กแล้วก็เจ็บน้อยหายเร็วเนี่ยนะคะ ประสิทธิภาพสูงจะช่วยเราได้
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอคะที่มาแบ่งปันในเรื่องของความรู้นะคะ
ครับ ครับยินดีครับ
ขอบคุณนายแพทย์เมธีวงศ์ศิริสุวรรณค่ะ ศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมองและระบบประสาทต้องขอบพระคุณนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ